สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ตอนนี้มากินข้าวที่พระใหญ่นอปิงนะคะ นี่ค่ะ จะมีเนื้อย่างนะคะ วันนี้เรามีเมนูเนื้อย่างค่ะ แต่เขาจะเสิร์ฟแบบไม่ได้ใส่ กระทะร้อนหรืออะไรให้เรา เพราะเรากินอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ เนื้อย่าง แล้วก็มีข้าว1จาน บวกกับสลัดผัก1ถ้วยค่ะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ 1ถ้วยกินร้อนๆกับอากาศหนาวๆค่ะ โอ้โฮ ถือว่าดีมากเลยค่ะที่มาพระใหญ่แล้วขึ้นบันไดไป 286 ขั้น อากาศเย็นสบายไม่ร้อนไม่มีเหงื่อเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ กินกับอากาศร้อนๆ โอ้โฮ ฟินมาก เลิศมากค่ะ นี่นะคะ อุ๊ย เนื้อย่าง อืม ลืมบอกไปเมื่อกี้คือราเมงค่ะ ราเมงอะไรอะ ราเมงหมู ซาซิว อ๋อ ราเมงหมูย่างค่ะ มัวแต่ห่วงกินค่ะ ลืมบอกไปเลยค่ะ แล้วก็เรียกผักมาด้วย ดีมากเลยค่ะ โห กินแบบดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ฟินมากค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ฮ่องกงตอนนี้ก็โควิดก็ลดลง แต่ตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวยังเข้าไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ฟินมากเลยค่ะ อากาศดีดีดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เอ็มยังใส่เสื้อกันหนาวเลยค่ะ ใส่เสื้อกันหนาว อากาศดีประมาณ 18 องศาค่ะ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นมาที่นี่อากาศอาจจะลดลงกว่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ที่นี่ บ่ายโมง 35ที่เมืองไทยก็ประมาณเที่ยง 35แล้วค่ะ ก็อย่าลืมกินข้าวเที่ยงกันด้วยนะคะ ตอนแรกเราจะเลือกดิบกว่านี่ความสุกของเนื้อ แต่พอดีเขาบอกว่าไม่ได้เสิร์ฟกับกระทะร้อนแล้วก็ ไม่กล้าให้เขาเอา ดิบมาก เดี๋ยวกินไม่ได้ค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ที่นี่หนาวเป็นวันที่3แล้วค่ะ อยู่ดีๆอากาศก็ลดลง เดี๋ยวขอพร ให้เพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ อีกคนนึงกิน ซดน้ำซุปร้อนๆ ฝากติดตามเพจเอ็นด้วยนะคะ เพจน้องใหม่นะคะ ตอนนี้เอ็มอยู่ฮ่องกงก็จะพาไปนู่นไปนี่ในฮ่องกงก่อนค่ะ ยังไม่ได้กลับเมืองไทย อยากกลับ บ๊ายบายค่ะทุกคน